แล้วก็ยังมีข้อสังเกตเรื่องสลากอีกนะคะมาจากนายสนธิญาสวัสดีนำหลักฐานยื่นร้องต่อพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางให้ตรวจสอบที่มาโควต้าสลากของนายกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังว่าได้ 200,000 ใบต่องวดเนี่ยจริงหรือไม่เพราะว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลระบุเอาไว้ชัดเจนว่าคนที่จะรับช่วงของสลากต้องเป็นคนผู้สืบสันดานและต้องการให้ตำรวจนั้นตรวจสอบถึงความเชื่อมโยงระหว่างมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้กับทางมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าว่ามีจุดร่วมหรือว่ามีผลประโยชน์อย่างไรร่วมกันด้วยหรือไม่ค่ะ
ล่าสุดครับเปิดเพิ่มมาด้วยนะครับเมื่อวานนี้เรืออากาศโทธนเดชเนี่ยยังโพสต์หลักฐานเป็นเอกสารของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นะครับที่พบว่าสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำหน่ายสลากให้กับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่สมาชิกซึ่งไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์และฝ่าฝืนพรบการกีฬาครับพร้อมกับเรียกร้องนะครับให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาออกมาชี้แจงเรื่องนี้นอกจากนี้ในโพสต์เดียวกันก็ยังตอบโต้กรณีที่สมาชิกพรรคกล้าธรรมท้าให้เปิดเอกสารหลักฐานก่อนหน้านี้ด้วยครับ